กินกล้วยนั่งก่อนลูกนั่งก่อนคนเก่งๆอ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนอืมกิน อ่ากินกล้วยนะครับผม กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าอร่อยอร่อย โอ้ยแซ่บได้ ใครก็กินพื้นอยู่ ว่าได้นะกินข้าวกินกล้วยอยู่ในแซ่บเด้ โทรศัพท์ก็มีคนถ่าย สบาย อาบน้ำแล้วก็กินกล้วย กล้วยน้ำว้า หวานมันคือถอยไปแท้ โอ้ โอ้ยโอ้ย อืมเพ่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  โอ้ น่ะยิ้มแล้ว เห็นยังวันนี้โอ้ยขั้นมัดกับขั้น อาบน้ำวางยาเนี่ยโอ้ยมัดมีบ่ โอ้ย นอนก่อนนะอิ่มเลย ห่วยคือขั้นแท้ นอนก่อนนะ ไปใส่ งานไปมาพี่ เร็วๆ วันนี้ นั่งลงกินให้หมดก่อนเลยนะจะได้ของ ซื้อมาแพงวีละสี่สิบ อันเนี้ย โอ้ยนั่งก็ไม่ได้อยากนอนแล้ว กินให้มันหมดก่อนอันนี้เอากินให้หมดก่อนเลยเลย โอ้ยแอ่นะ ไหวให้ได้สรุปเอากินบ่อันนี้เอากินกินอ่ะกินให้หมดก่อนนะ เออว้าย อยากนอนก็อยากนอน อยากกินก็อยากกิน กล้วยมันคือแซ่บแท้ พอบอก ไปใช้ป่ะเนี่ย มันคือไหลแท้ อ่ะหมดไหมนี่เอาไปได้ป่ะเนี่ย โอเค โอเคสวัสดีกันสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีกันสวัสดีกัน สวัสดีกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ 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 ไปสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ก็ บายบายสวัสดีไปแล้วฝากกด subscribe ชูชีหน่อยนะครับ สวัสดีค่ะไปแล้ว ดูค่ะดูค่ะ ตุ้ม มาแล้วมาแล้ว เอาเอาเอามันเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง เอามาเนี่ยมาเนี่ย เยอะ อ่าโอ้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 ไปก่อนไปก่อนคลิปนี้พอก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ ตายแล้วไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน โอ้ โอเคโอเค สวัสดีครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับไปเข้าไปเข้ามามา ครับก่อน ดื้อ ดื้อ อ่ะ โอ้ย อ่าเจ๊ อ่าไปไปข้าคือสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดหน่อย อาบน้ำเสร็จก็จะคืนนิดนึงนะครับผมเนี่ย ดูสิ จะไปไหนจะไปไหนจะกัดคอ อาบน้ำเสร็จครับเพื่อนๆครับผมนี่ ชูชิ พอ สุดยอด อ่าอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาตัวนี้เอาตัวนี้อ่ะ ฮะ เขิน อ่าอะไรนะอ่าตายละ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  มันคืออะไรมันคือโอ้มันคือ อะไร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  ไป ไปมาเอามันคือสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ สัตว์ประหลาดตัวใหญ่